ว้าว
คันสิเที่ยวทางเวิ้งให้หาทิ่งบังใหญ่ คันสิขึ้นกกไม้ให้หาหม้องบ่อนลง คันสิไปทางหน้าให้เหลียวหลังเบิ่งก่อน คันเป็นมะลืดทึกเฒ่าเซาถ่อนอย่าไป เที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าหันหลังให้เขาเหยียบ ตายก็ตายหน้าพุ้น เขาจั่งญ้องว่าหาญพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
กับผู้ผาดอนนาค่ำนะครับกับพี่ตุ่มนะครับศิริลักษณ์นะครับ มื้อนี้เพิ่นสิเลี้ยงส่งนะครับเอื้อยเราก็เลยว่าสู้ๆร้องเพลงคู่กูจากเพลงเนี่ยก่อนสิใหญ่ซั่นว่าเราก็เลย สิพามาร้องเพลงสังข์ทองลองใจรจนานะครับเวอร์ชันเขียดจะนาเขียดอีโม
อันนี้โม อันนี้เขียดอีโม อันนี้เขียดจานา
ลองฟังเบิ่งนะครับ
ค่ะ
ฟังเวอร์ชันอื่นแล้วลองมาฟังเขียดอีโมกับเขียดจะนาเบิ่งนะครับ มางามแท้ล่ะนางฟ้ากะบ่ทอมีแฟนแล้วบ่ นอน้องรจนา
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอายก็บ่ว่า ปะมาอายก็สิเอา
เว้าจังซี่ดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ให้เงาะป่าบ้าใบกะใจเดียวนะ
อายทั้งลอมีพร้อมทรัพย์สินเงินตรา
ต่อให้อายเป็นเทวดา กะสิหักผัวน้องคนเดียว
เงาะป่าบ้าใบ ยังไงจะมาสู้อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้หรอกนะ
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาวนางเสือดาวจะกัดให้ดู
บ่หยัน บ่ยัน ขู่หรือ
ไม่คูลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไป เลย
น้องรจนาจ้า
จ๋า
เอากับไอ้ซะเนาะน้องรจนาไอ้ฮักรจนาอีหลีเด้เดียวเนี่ย
น้องมีผัวแล้วน้องมีผัวแล้วก็ยังมาเว้าเซาซี่อยู่แม่อีแม่
เอาก็ยังว่าฮักรจนาเนาะบ่ได้ฮักผัวรจนาแหม่
อ้าวฮักก็อยู่ส่วนฮักฮักก็อยู่ในใจน้องมีผัวแล้วน้องฮักน้องคนน้องฮักผัวน้องคนเดียวจ้า
เงาะป่าบ้า ใบ ยังไงจะมา สู้อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้หรอกนะ
เหรอ อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร ปากร้ายเหมือนนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาวนางเสือดาวจะกัดให้ดู
คู่หรือ
ไม่คู่ ลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดูผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไป เลย
เจ้าสู้ใส่หลารจนาไอ้ฮักเดียวใจเดียวกระดอกกระเดีย
โอ้ยฮักเดียวใจเดียวแต่มีหลายห้องหลายห้องนั่นก็มีหลายคน อังแน่นปานอึ้งขันมันดังอดอดอยู่หัวใจแม่นเอียดแล้ว
บ่เคยหลายใจดอกบ่เคยเจ้าสู้บ่เสือถามเขียดอีหมูบังโหลด
เออเขียดอีโมมันก็เป็นพวกเดียวกันถามเขียดจะหน้าเบิ่งก็ได้ค่ะ
กับสังข์ทองลองใจรจนา
บ๊ายบา
ใหญ่กับน้องนะครับขอบคุณครับ
ย